ดีมื่อนี้ายหยิบจะมารีแอคชั่นเพลงอะไอย่างนอ้อมาเจอกับายหยิบคู่สาวยิ้มหวานกันอีกแล้วเด้อก็มื่อนี้ายหยิบจะมารีแอคชั่นเพลงจีว่าหน้าฮัของ T.J. Uno นนกับ G.X.2 เข้าไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าเนาะเราไปกันเลยเราไปเลยหน้าฮ ah, ักหน้าหลังจริงๆนะมินิมอลมากเลย ชิงชา้าอู้นั่งชิงช้าด้วยวิ่งลงสไลเดอร์เลยก็เจ้นะกันไปมีแต่คนต้องสนใจเจ้าผูเดียวงมีรสาหรับอยไจ้มาเคียงขากายเจู้เดียวบมียทีเป็นที่หน่มีสองใจ่เป็นที่ห ความงามที่เจ้านั้นมีอยากได้เจ้ามาเป็นฟองล้างวันมาประดับกายอยากได้เจ้านั้นมาประดับใจมาประดับใจหนูมัหโตเจ้านั้นก็งามกว่ายยิ้มจะมันเร็นในวันไวเจ้าืจอดีพอตอนที่เจ้านั้นยังน้อยไอเด็กแต่เจ้าถึงว่าเจ้าเจ้าเหลี่ยวถ้าเจ้าบปืเสื้ออยากให้เจ้าเข้ามาลองเพราะไอคนนี้เป็นคนหักเดียวใจเดียวเดิอ oh oh my g i ไม่ติอถ้าเงาเมื่อใดก็ขอไปน่าเ <baby. S 2> ก,กินไปมีแต่คนต้องสนใจเจ้าผู้เดียวงมีอะไรสำหรับไอยอยากได้เจ้ามาเคียงข้างกายมีเจ้าผู้เดียวว่ามีภยัยให้เป็นที่หนึ่งว่าม่สองใจนั่นคือออยากฉันมาเต้นลําวงจัะจาะได้

เป็ลออ<งา>น,นละอยากได้เจ้ามายขวยายอ้ก็บอฉันมีึงอยากบาตรงยากด้เจ้ามอยู่ข้างกน่หะอ้อยู่ข้างกายหนวยโหเพลงจบแล้วนะคะเป็นเพลงที่นา่ารักมากอะ่ะคือ,อยัยห่ฟังแล้วก็แบบ อยากได้ไอายก็อยู่ข้างกายอือคือภาพในเพลงอะละมุนมากเลยนะเราก็แบบคาเฟ่หรือเปล่าไม่รูกไมใช่หรือเปล่าูีาาานิ่มอมากเลยแล้วก็สองคนพี่น้องร้องเพลงเพราะเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแกยี่นะแกยี่ไปแล้วเนะาะบายๆนะ